สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม The Jungle Boy Channel นะครับก็วันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับที่เราเข้ามาอยู่ในป่านะครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะเดินทางเข้าไปในป่าที่ลึกกว่านี้นะครับก็วันนี้เราจะมีภารกิจนะครับไปตั้งแคมป์นะครับผมใช้ชีวิตอยู่ในป่านะครับผมจะมาถ่ายวิถีชีวิตของคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในป่าจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยครับผม คนตอนนี้เราก็เริ่มออกเดินทางกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับก็เราพ่อผมบอกนะครับว่าเราต้องเดินทางประมาณครึ่งวันนะครับ น่าจะประมาณ 4-5 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับทุกคน ก็ระยะทางก็ประมาณ ที่ผมอยู่จากบ้านเดินมาที่กระต๊อบพ่อผมนะครับ เราก็ เดินมาสักพักนะครับก็เจอบ้านของคนนะครับทุกคน
ทำขั้นบันไดข้างบนแล้วก็ไปข้างล่างอีกทีหนึ่ง
ที่นี่นะครับเขาจะปลูกบ้านห่างกัน มากเลยนะครับเป็นกิโลกิโลเลยนะครับ เวลาไปเดินเที่ยวหากันก็ต้อง เดินไกลนะครับทุกคน นี่บรรยากาศรอบๆครับโหสวยงามเลยครับ ยามเช้า เรามาดูกันว่าข้างในมีคนไหมแต่ว่าผมได้ยินเสียงหมาเห่านะเมื่อกี้ สำหรับคนที่นี่ก็จะ ทำอาชีพปลูกข้าวไร่นะครับผม ปลูกข้าวอย่างเดียวเลย
อ๋อทำอะไรลุง
นี่ ก็เดี๋ยวเราลองไปทักทายเจ้าบ้านเลยนะครับ
ทำอะไรครับ ลุงมาอยู่คนเดียวเหรอ
มาแล้วบัดดี้
นั่นไม่มี
ฮะ หลวงพ่อเมีย หลวงพ่อดูมันล่ะ
พ่อมีพ่อเราว่าว่าตาวีแล้วว่า
โน่กเหรอ
โอ้โห
ลุงแกอยู่คนเดียวนะครับ โดดเดี่ยวเดียวดายในกลางป่านะทุกคน
อะไรจะที่บอกว่าจะได้
นี่หนุ่มโสดครับผม
อาจารย์ที่ก็บอกว่าจะได้
อ๋อ
ตาก็พดอ๋อจะที่มันละ
คุณหุงข้าว
เขาได้พาผมมึงไง ตาก็พดโอ้มัน
โอ้
ไอ้หมดนี่บอด
เนี่ยผม ลักษณะบ้านก็คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกับกระต๊อบพ่อผมทุกคน
เลือดใช่ไหม อะไรเนี่ยเยอะ อาเซเลลเลทุมก็นี่โยอะไรล่ะยากิทับแค่บนนี่
เราลุกไปจ้ะ
ครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะขอ ลาคุณลุงตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินต่อแล้วนะครับเดี๋ยวเราว่าพอดี
แล้วแบบนี้
แม่
กลับแล้วว่า นี่เราก็เดินทางต่อนะครับผม
เออนั่นที่คือเนี่ยนะคนเราบี้กันไม่ได้จ้ะ
<laughs>
ไม่มีทาง
ยุงเยอะนะ ไม่ใช่ยุงดิลิ้นดิ ลิ้นเยอะมากเลยนั่งแป๊บเดียวอ่ะ คันไปทั้งตัวเลย เราก็ไปทำภารกิจเราต่อนะครับทุกคน ว่าน่าจะเจอบ้านคนอีกแล้วนะครับ
คนนี้นี่จะอยู่กันเป็นชุดๆนะทุกคน
คน ใช่เขาจะอยู่กันเป็นจุดๆนะทุกคน
และอันนี้อินเทอร์เน็ต
แล้วบ้านแต่ละหลังก็อยู่
ยากไหม
ไกลกันด้วยนะครับ นี่ต้นไม้ใหญ่มากเลยครับแถวนี้
และอินเทอร์เน็ต อะไรนะอินเทอร์เน็ต
ต้นอินทนิน
เป็นต้นไม้ขนาดสูงต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับ สูงก็ประมาณสัก50-60 เมตรนะ
ก็เดี๋ยวเราจะ ไปแวะนะครับผม แวะหา คุณลุงหรือว่าพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับ
น่ารอป่ะตา
โอ้โห
น่ารอป่ะ
น้ำเยอะมากเลย ช่วงนี้ก็ยิ่งเป็นช่วงปลายฝนนะครับ ก็ยังมีฝนตกลงมาบ้างนะครับทุกคน
โอ้เนี่ยกล้าเข้ามา
อ่ะ
กล้า
ได้จ้ะ
จ้าไม่มีครับ <laughs>
กาแฟพูดรู้ดีกว่า
อะไรไปแล้วนะ อะไรไป
นี่เลยเราหาชิ้นละหาเนี่ย
โอเค
อะไรแบบ
เราไปถ่ายเลยวันนี้
มันใครรู้เนี่ย อ่ะ เขาอยู่ดูว่า
เนี่ยครับทุกคนนี่ก็จะเป็น ครกนะครับผม ครกตำข้าวแบบโบราณนะครับ ที่กระต๊อบพ่อผมก็มีนะครับนี่เป็นแบบนี้ อันนี้ผมคิดว่าเขาน่า จะไม่ได้ใช้งานมา นานแล้วนะ หญ้าขึ้นเต็มเลย
ได้ละ ได้ละ ตกเรื่องนะครับทุกคน เรามาได้
นี่นะครับทุกคนเราก็ต้องเดินในน้ำนะครับตลอดทางเลยนะครับทุกคนซึ่งช่วงนี้เป็นช่วง ปลายฝนนะครับก็ น้ำค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผม ยังมีฝนตกลงมาบ้างนะครับทุกคน เมื่อก่อนเป็นลำธารนะตอนนี้เป็นแม่น้ำแล้วนะทุกคน ดูดิครับ กว้างขวาง นี่นกอะไรร้องก็ไม่รู้ครับ เมื่อกี้ก็เจอนกเงือกนะครับ หนึ่งฝูง ครับผมกิน ต้นอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ อยู่บนภูเขานะครับ นี่เราก็ต้องเดิน ลงไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ก็จนกว่า จะถึงเป้าหมายนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเราจะเดินไปไกลแค่ไหนนะครับต้องดูที่พ่อผมนะครับ ว่าแกจะเดินลงไป ไกลแค่ไหนแล้วก็จะไปตั้งแคมป์ตรงไหนนะทุกคน ก็ จะดูไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับทุกคน จะให้ดูทากครับผม
อ่า
มันกำลังไต่ขึ้นมาบนตัวผมนะครับนี่ เยอะมากเลยครับ ยิ่งช่วงหน้าฝนอย่างนี้นะทุกคน มันจะเยอะนะครับ นี่ครับผม จะเอาออกก่อน ทากพวกนี้มันดูดเลือดนะครับนี่ มันไม่โฟกัสอ่ะ เยอะมากเลย โอ้ กว่าจะเดินมา ได้ถึงที่นี่โคตรเหนื่อยเลยครับ นี่ก็น่าจะเป็น บ้านหลังสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน น่าจะสิ้นสุดที่นี่นะครับแต่ว่าเส้นทางของเรายังไม่จบที่นี่นะครับ เราจะเดินต่อไปอีก นะครับผม นี่ครับ นี่ก็น่าจะเป็นบ้านหลังสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน แต่เราจะเข้าไป แวะนะครับแวะชมบ้านเขาสักหน่อยนะครับ โอ้น้ำเยอะ
ได้ดีนะ
โอ้ตรงนี้สวยนะ ตรงนี้สวย
ช่วย ไปช่วยอาบน้ำ
แล้วน้ำก็ลึก ลึกด้วย โอ้วิวสวยมากเลยครับทุกคน ดูบริเวณนี้เลยครับ เราไม่แน่ใจว่ามีคนอยู่ไหมนะ เรา จะลองแวะเข้าไปในบ้านเขานะครับ ก็จากบ้านหลังเมื่อกี้นะครับเดินมาที่นี่ก็น่าจะประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ไม่มีคนอยู่หรือเปล่า โอ้
เอาไปนะ จับหัวอาควาย ทานแล้วภายในนี้ โอ้เป็น พุ่มกันเลย
ไม่มีใครอยู่เลย มีใครอยู่ไหมเนี่ย
บัดที่เป็นนี่หนู ก็ดิกกันดิ
เราจะนั่งพักตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน
อันนี้คือกระดิ่งหัวนะครับ ทำด้วยไม้
กระดิ่งบัวโบราณ
กระดิ่ง
กระดิ่งควาย
ทำด้วยกระบอกไม้
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะนั่งพักตรงนี้นะครับแล้วก็จะก่อไฟต้มน้ำร้อนดื่มกาแฟกันนะครับ ก็ถ้าเราพักผ่อนเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับทุกคน ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะต้องสำรวจตัวเองก่อนนะครับเพราะว่าทางที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับทากดูดเลือดเยอะมากเลยนะครับทุกคนซึ่งมันเมื่อกี้ก็ถ่ายให้ทุกคนดูแล้วนะครับมันไต่ขึ้นมาบนตัวผมนะครับ นะเดี๋ยวต้องสำรวจตัวเองก่อนนะครับ โอ้โหขึ้นมาถึงน่องเลยนะ
ใช่
นี่ตัวหนึ่ง โอ้โหนี่ตัวหนึ่ง โคตรเยอะ
เออ
มั่ว
ใส่แล้วผ้าแช็กแล้วเลย
นี่ครับทุกคน นี่ทักดูดเลือดนะครับดูมันดูดผมนะครับ
เดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งออกเราวางไว้ก่อนว่าเดี๋ยวกูจะมาทายาดู
สองตัว นี่ผมจะแกะออกนี่นะครับ
ยาดูมันอยู่
เลือดเต็มเลยนะครับทุกคนมันดูดตัว
เอา ยากันยุงลอง
เดี๋ยวผมจะ
เนี่ยวางไว้ได้วางไว้ได้มาตรงนี้ ให้ยาดูมันอยู่ป่ะ
เฮ้ย นี่เราก็ใส่ลงไปในขี้เถ้านะครับทุกคนดูมันดูดเลือดผมเลือดไหลเลยครับ เลือดออกเลย มันไม่ใช่แค่ที่เดียวนะทุกคนทั้งตัวนะครับนี่ขึ้นมาถึงก้นผมเลยครับ
แต่ว่าเมื่อกี้มีตัวอยู่ไหน
เนี่ยผม
ไหน มีตัวนึงอยู่ไหนนี่
นี่ นี่
เอามาเนี่ยเอามาเนี่ยนี่กูจะทายาก่อน ทากัน
เมื่อกี้ผมใส่กางเกง หนานะ ก็เลยดูไม่ถนัดไงโอ้มาถึงนี่ที เต็มเลย
แล้วก็เนี่ย นี่ก็วิธีการห้ามเลือด ใช้ขี้เถ้าปิด
ก่อนอื่นต้องต้มน้ำก่อนละ
เฮ้ย จะนี่มี
ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาหุงข้าวกินกันตรงนี้เลยนะครับ สาวข้าวกัน นี่ก็เรามาอาศัย บ้านเขานะครับกระต๊อบกันนะครับซึ่งเขารู้จักกับพ่อผมอยู่แล้วนะครับทุกคน สาวข้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป ต้มกันเลย นี่นะครับ โอเค มาต้มกันเลย โอ้ร้อนร้อนร้อน
บอสฝนมันจะตกตรงนี้ละมั้ง
อืม
กาแฟดีกว่าไหม
เหมือนฝนจะตกอะต้องกินกาแฟก่อนละ ก็เดี๋ยวขอยืมแก้วกันหน่อยนะจ๊ะ ยืมแก้วหน่อยกินกาแฟก่อนนะไม่ไหวละ ตอนนี้รู้สึกว่าท้องโล่งๆไงไม่รู้ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ เดือดแล้วนะครับ ผมคิดว่าน่าจะได้ที่แล้วแหละ นะ วิธีหุงก็ง่ายๆครับนี่เราบีบนะครับ ถ้ามันนิ่มๆนะครับก็ได้ละ แบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะไปเช็ดน้ำออกนะครับผม นี่เดี๋ยวเราจะมาเช็ดน้ำออกนะครับ ช่วงนี้ก็ตัดขาดจากโลกภายนอกนะครับมาใช้ชีวิตสันโดษอยู่กลางป่านะทุกคน เป็นวิถีชีวิตแบบโบราณนะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้ชำนาญการเดินป่าหรอกนะครับทุกคนแต่ก็เรียนรู้นะครับผม พร้อมกับคุณผู้ชมนะครับ
พร้อมกับผู้คนมากมาย
ก็เดี๋ยวเราจะมา ทำ ผัดผักกูดนะครับผมเมื่อกี้พ่อผมก็ไปเก็บข้างลำธารนะครับ
ไอ้บอส
นี่ผักกูดได้เยอะเลยครับ
ชูต้องเกีย
หนึ่งจานเต็มๆเราจะมาทำเมนูผัดผักกูดนะครับผม
ก็มาแบบ
มา ไหนน้ำมันอยู่ไหนน้ำมันอยู่ในกระเป๋า จันเด่น
เลิกเลย
ว่าไดอะไร
โน่ ผมจะได้ใช่
ตรงนี้ไม่มีแมวธรรมดา
วิธีกับดักหนูนะครับ
<laughs> นี่ใส่น้ำมันลงไปแล้วครับ ก็ต้องบอกว่าเราใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับ ตามที่ผู้คนเรียกเราเลยนะครับทุกคนว่าปัวกันยอนะครับซึ่งมันมีความหมายว่าเรียบง่ายนะครับผม ก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายกินแบบเรียบง่ายอยู่แบบเรียบง่ายนะครับผม จริงๆแล้วความสุขมันก็ไม่จำเป็นแบบต้องมีอะไรมาครอบครองนะครับทุกคน มันอยู่ที่ความรู้สึกแล้วก็ความพึงพอใจนะครับของแต่ละคนเนี่ยครับเราก็แบบนี้เลยใส่ลงไปเลยครับ
ใช่ เดี๋ยวได้ไงมัน
ใส่ลงไปแล้วครับทุกคน
ประมาณ
โอ้โห เยอะไปไหมเนี่ย รู้สึกว่าทัพพีผมอยู่ไหนนะอ๋อนี่ไงทัพพีผม นี่ทัพพีก็ทำมาจากไม้ไผ่นะครับ
ไม้กระบอกไม้
ง่ายๆเลย ผมคิดว่าเกลือนี้มันน่าจะเค็มนะเพราะว่ามันเป็นเกลือแบบละเอียดนะครับ ไม่ใช่เกลือเม็ด ใส่ลงไปแค่นี้ก่อน ถ้าไม่หวานยังไงเดี๋ยวเราจะใส่เพิ่มนะ โอเคครับแล้วก็ใส่ชูรสลงไป นิดนึง นี่ครับ
นะครับนี่จะเล่นผ่านปุ๊บ ก็เล่นคอเลย
นี่หม้อข้าวเรานะครับก็อย่าลืม หมุนนะครับผม
อยากแบบโบราณ
ไปด้านอื่นนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะครับมันจะไหม้นะครับทุกคน
ธรรมชาติ
ผัดผักกุดเราก็ได้แล้ว ม่วนแต๊ะๆนะ คนเหนืออู้ว่าม่วนแต๊ะ
โต๊ะหมดโต๊ะคนเหนือคนอีสานนี่
ๆม่วนแต๊ะๆ
เป็นลมาสเรามีคนจะแต่
โอเคครับทุกคนครับก็ตอนนี้นะครับเรา3คนครับก็ทานข้าวกันเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ผูกเปนอนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ไปต่อไม่ได้เพราะว่าฝนตก นะฝนตกครับทุกคนครับ โอ้
ถ้าเราตับเราได้จัวอยู่
มาทีไรฝนตกทุกทีเลยลำบากพรานป่า <laughs> ลำบากพรานใหญ่อีกแล้ว
พลัน1997กับพลันป่านี่ถ้าตามกันนี่ฝนตกทุกครั้งเลยนะทุกคนมันไม่ถูกชะตากันหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> สงสัยต้องแยกกันเดินป่าละ
เดินร่วมทางกันทีไรนี่โอ้โหฝนตกทุกครั้งเลยนะ
เนี่ยฝนตก แล้วทุกคน
ไม่รอดนะ
ดูข้างนอกสิครับ เดี๋ยวเราก็จะพักผ่อนตรงนี้นะครับสักพักหนึ่งรอให้ฝนหยุดแล้วก็ค่อยเดินต่อนะครับ
ใช่
หรือไม่ก็คงจะนอนที่นี่นะครับถ้าฝนไม่หยุดนะครับทุกคน ผมดูจากสภาพแล้วถ้าฝนตกแบบนี้นะครับน่าจะยาวนะครับผม โอเคเดี๋ยวขอพักผ่อน นะครับเราก็กำลังเตรียมตัวนะครับผมเก็บข้าวของนะครับกำลังที่จะเดินทางต่อนะครับทุกคนเมื่อกี้ก็พักผ่อนอะไรกันเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับฝนหยุดแล้วนะครับแดดออกแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปทำ ที่พักเดี๋ยวไปกันเลยครับ ตรงนี้น้ำเชี่ยวนะ
มาลอนแล้วในจากว่าท่านนี่ข้อที่หลังนี่
ไอ้บอสไหวหรือเปล่า โอ้ฝนลงเม็ดแล้วอะ
ลงนะทุกคน
คงจะต้องทำที่พักก่อนละมั้งผมคิดว่า โอ้น้ำเชี่ยวแรงนะครับ โอ้ทุกคน นี่มีรอยเท้าสัตว์เลยครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นรอยของสัตว์อะไรนะครับนี่ครับผม นี่เหมือนกีบขาแบบนี้ครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นรอยสัตว์อะไรนะครับ ซึ่งเยอะมากเลย ตอนนี้นะครับฝนถล่มลงมาหนักมากเลยนะครับเมื่อกี้ซึ่งเรา3คนเนี่ยเปียกกันหมดเลยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเรา มาแล้วเราเจอลุงนะครับผม เขาก็มาเดินป่านะครับซึ่งมาไกลมากเลยครับ นี่ครับผม
แต่เลยเราที่เราเข้าไล่ที่เราก็
เขากำลังทำที่พัก
แบบเจาะว่า
ชั่วคราวนะครับผม นี่ทำมาจากใบตองนะครับหลังคา
นี่พลาดตัวจีกันเนี่ย
นี่ก็นายพรานนะครับพรานตัวจริงนะครับผมเที่ยวคนเดียวนะครับ
ไม่ให้กันเหรอ
ใช่กันแล้วดิ
แล้วเลยพอนะพวกมันหน้า
นะฮะ
พวกมันน่าไปซะเลย
แล้วเราน่ะ
มาจากความเหรอ
แล้วเราว่าแต่กับน่ะ
จะพูดเหรอ
แต่ว่า
我给他要求呢，我把他老婆呢，
我那个类似啦。
บรรยากาศนะครับ
我
อะไรไม่ชอบเราดูเราแบบบัวอะไรอยู่แต่เชื่อแล้วก็
我不是那个
แต่ว่าบัวอะไร อ่ะ เชื่อเลยที่ไหน
โอ้สวยมากเลยครับตรงนี้ มันเดินขึ้นข้างบน มันเดินขึ้นข้างบนเหรอ โหขึ้นหน้าผาละ มันต้องขึ้นหน้าผาแล้วเหรอวะเนี่ย ก็ตอนนี้เราก็ได้แยกกับลุงคนเมื่อกี้นะครับ เก็บพักตรงนั้นนะครับทุกคนแต่ว่าเราเนี่ยเดินลงมาโอเคนะครับทุกคนก็ตอนนี้ก็ได้เวลาทำที่พักปะด้านบน ปะด้านบน นี่ครับเราจะมาทำ ที่พักบริเวณนี้นะครับผม
ได้เวลาแล้ว
ได้เวลาแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็เย็นละ อีกอย่างตัวเปียกด้วย
เย็นแล้วอากาศเย็นแล้ว
นะครับผม เดี๋ยวเราจะมา นอนกันบริเวณนี้ นะครับผม
บอกมึงแล้วเอามีดมาเอามีดมานี่ไม่มีมีดแล้วทีนี้เอามามา
นี่ ตรงนี้มีต้นไผ่ โอเคเดี๋ยวทำที่พักก่อนนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าจะพักที่เดียวกับลุงคนนั้นนะครับแต่ว่าพ่อผม ไม่พักนะครับ เดินขึ้นมาด้านบนอีก เดินมาอีกประมาณ50 เมตร100 เมตร
เห็นไหม มันก็ได้ ตรงไหนตรงไหนก็ได้ว่าอะไรก็ถุงเลยไอ้ก็ถุงขยะไปว่าใช่ โอเค รู้เรื่อง
ไหวไปบอส โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ทำที่พักกันเสร็จแล้วนะครับนี่อาจารย์เด่นนะครับเซ็กซี่เลยทีเดียวนะครับผม
เซ็กซี่สิจังหวะอย่างเงี้ย
บอกเลยนะครับว่าการใช้ชีวิตจริงอยู่ในป่านะครับมันไม่ได้ง่ายเหมือนใน YouTube หรือว่าในละครหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับทุกคนผมบอกเลยนะครับคลิปที่ทุกคนเห็นว่า แบบก่อไฟง่ายอะไรพวกนี้นะครับผมบอกจริงๆกว่าเราจะก่อไฟได้นะครับค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะว่า ตอนเย็นเนี่ยฝนมันตกแล้วก็บริเวณพื้นที่บริเวณนี้นะครับมันมีความชื้นมากเลยนะครับทุกคน
เอาง่ายๆอยู่ในความป่าดิบชื้นแล้วก็ฝนตกฤดูฝนครับ
ช่วงนี้ก็โชคดีนะครับที่มีพลันใหญ่นะครับผมก็คือพ่อผมเองนะครับที่มาด้วยนะครับผมไม่งั้นแย่นะครับ
แต่พลัน
ผมบอกเลย
แก้วมึงแก้วกูเนี่ยผิดกันไม่ได้นะ
นะ ทุกคนครับที่คลิปที่เขาสอนแบบก่อไฟแบบง่ายๆอะไรพวกนี้ผมบอกเลยว่ามันยากมากเลยนะครับ
แก้วผมอยู่นี่
แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งเนี่ยมันก่อง่ายจริงแต่ว่าถ้าช่วงหน้าฝนแบบเนี้ยถ้าใครที่ ไม่เป็นนะครับหรือว่าใครที่ไม่เคยเดินป่านะครับผมบอกเลยว่า
ไม่อ่อนนะ มีอะไร
อาจจะมีการอดข้าวได้นะครับผม สำหรับทุกคนก็ตอนนี้ผมกำลัง จะไปตัด หยวกกล้วยนะครับผม หยวกกล้วยป่านะครับผมคิดว่าตรงนี้น่าจะมีนี่ต้นหนึ่งนะครับ ผมจะเอาไปกินกับข้าวนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามา ตัดกันเลยนะครับหยวกกล้วยด้านบนก็มีนี่นะ ผมจะขึ้นไปดีไหมหรือว่าตัดต้นนี้ ผมว่าเอาต้นนี้เลยนะครับ นี่ผมก็จะเอาหยวกกล้วย หยวกข้างในนะครับ โอเคนะครับทุกคนนี่ก็ได้แล้วนะครับผม สามารถกินกับข้าวได้นะครับ ซึ่งเข้าป่าครั้งนี้นะครับเราไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะครับทุกคนเอาแต่ข้าวสารแล้วก็ พวก ชูรสรสดีเกลือพวกนี้นะครับ ก็มีปลากระป๋อง หนึ่งลูก สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมสวัสดีเช้าวันใหม่นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วนะครับที่เราเข้ามาอยู่ในป่าแห่งนี้นะครับทุกคนก็เมื่อคืนก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะครับเนื่องจากฝนเนี่ยตกหนักมากนะครับก็เมื่อคืนเราก็ได้ไปจับปูจับปลากันนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเช้าวันนี้นะครับผมจะ พามาดูนะครับว่าวันนี้เรา หุงข้าวนะครับมีอะไรบ้างนะครับผม นี่ครับก็มี แกงนะครับผมแกงปลาที่เราไปหามาเมื่อคืนนะครับแล้วก็นี่ครับหม้อข้าวนะครับผม1หม้อครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปหาผักบริเวณนี้นะครับผมมา กินกับข้าวนะครับกินกับน้ำพริกนะครับทุกคน บรรยากาศตอนนี้ก็มืดอีกแล้วนะครับ มืดตลอดทั้งวันเลยนะครับทุกคน เมื่อวานก็มืดเมื่อคืนนี้นอนตากฝนทั้งคืนเลยนะครับ นี่ก็เป็นแคมป์ของเรานะครับ ตอนนี้ก็ดึงผ้าใบออกมาหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่ากันไม่ให้ไฟมันไหม้นะทุกคน นี่พลันใหญ่หลักของเราก็นอนสบายครับ นอนสบายนอนใช้อย่างเดียวว่าอาจารย์เด่น <laughs> โอเคนะครับทุกคน อ๋อเดี๋ยวเราไปหาอาจารย์เด่นก่อนดีกว่าไปสัมภาษณ์อาจารย์เด่นนะ ความรู้สึกเป็นยังไงครับอาจารย์เด่นเวลาเข้ามาในป่าแบบนี้
ก็
มันรู้สึกน่ารำคาญไหมหรือว่ารำคาญลิ้นไหม
รำคาญลิ้นมากเลยนะทุกคน
ลิ้นเยอะนะ
ลิ้นเยอะมากนะครับ
ยุงก็เยอะ
ยุงก็เยอะยุงก็ไม่เท่าไหร่ครับแต่ลิ้นมันเยอะมากนะครับผมรำคาญสุดๆเลย
นอน
ไอ้เปียกไอ้แฉะพวกนี้มันไม่เท่าไหร่
ใช่ไหม
ยังสู้ได้แต่ไอ้โหเจอลิ้นทีหนึ่งนี่ผมเครียดเลยนะครับ ผม
คันทั้งตัว
<laughs> ผมมองพลันใหญ่ผมอยากจะขำนะครับ
เสือไหม้ทุกคน
เสื้อไม้ พลันอย่าเครียดเลยนะครับทุกคน
เพราะเมื่อเช้า
เสื้อไม้นะครับทุกคน
เนี่ยตอนเช้าเนี่ยผิงไฟไว้นะครับเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกเปียก
พลันอย่าเครียดเลยครับ
ตก มันตกลงไปในกองไฟไง ขาดหมดเลยนะครับพันใหญ่ผมแบบอารมณ์ไม่ดีเลย
ดีนะกางเกงในไม่ไหม้ กางเกงในไหม้เลยจบเลย
<laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวขอทำกับข้าวก่อนนะครับผม
จัดไป เพราะว่าน้ำมันไม่ข้น มันแบบนี้
มันจะไปก็มันเล็กเลยว่า นะ มันจะเล็กเลยว่า